เราจึงมั่นใจรับประกันแผงคอยนานถึง ห้า ปีนะครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับ แอร์ มาเวล นะครับเราจะพาทุกๆท่านนะครับมาดูกันว่า แอร์ มาเวล นะครับในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับเรามีอะไรนะครับเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมใน Accessory ที่เพิ่มมาให้กับทางลูกค้าบ้างนะครับซึ่ง แอร์ มาเวล นะครับในตัว Wall Type หรือว่าตัวติดผนังเนี่ยนะครับในปีนี้ สองพันยี่สิบ นะครับทั้ง Fixed Speed และ Inverter นะครับเรามีการเพิ่ม Accessory นะครับแล้วมีการปรับเปลี่ยน Accessory บางอย่างนะครับในผลิตภัณฑ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในว่าในกล่อง fan coil นะครับหรือในกล่อง indoor เนี่ยนะครับในปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบ เนี่ยทาง มาเวล เราได้ปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะครับเราได้เพิ่มอะไรมาให้นะครับ อ่าพอแกะกล่องมานะครับอย่างแรกที่เห็นเลยนะครับก็คือนะครับสายไฟนะครับสายไฟความยาว สี่ เมตรนะครับซึ่งขนาดก็จะตามสเปคของแต่ละรุ่นของ แอร์ นะครับตาม บี ที ยู เลยนะครับซึ่งปลายสายนะครับปลายสายจะย้ำหางปลามาให้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งจะสะดวกนะครับสะดวกสำหรับพี่ๆช่างที่ไปติดตั้งนะครับง่ายสำหรับการติดตั้งนะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับสังเกตใน ชุดซองรีโมทนะครับ เดิมทีนะครับเดิมทีในชุดซองรีโมทนี้นะครับจะเป็นแผ่น คาร์บอน nanofilter นะครับแต่ในปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยทาง มาเวล เราได้เปลี่ยนจากแผ่นคาร์บอน nanofilter นะครับเป็นแผ่น HEPA filter นะครับซึ่งคุณสมบัติของแผ่น HEPA filter นี้นะครับ จะช่วยกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับซึ่งเราได้รับนะครับการรับรองจากบริษัท เอ็น วาย Lab มาแล้วนะครับมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในชุดซองรีโมทมีอะไรนะครับ ในชุดซองรีโมทนะครับเรามีพุกนะครับพุกแล้วก็สกรูสำหรับยึดนะครับตัวนี้นะครับใช้สำหรับยึด ตัว support รีโมทนะครับหรือว่า holder ของรีโมทสำหรับติดผนังนะครับซึ่งพี่ๆช่างก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะครับเราแถมให้เลยนะครับอ่าและอีกตัวหนึ่งนะครับ ท่ออ่อนนะครับท่ออ่อนยังคงอยู่นะครับตัวนี้ก็ช่วยในการเดินท่อน้ำทิ้งนะครับง่ายต่อการเดินท่อน้ำทิ้ง นะครับ โอเคสำหรับ accessory ที่เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ที่เปลี่ยนแปลงก็มีประมาณนี้นะครับในสำหรับตัว Indoor นะครับส่วนคุณสมบัติของ แอร์ ก็ยังคงเป็น Golden Fin เหมือนเดิมนะครับก็ทนทานต่อไอกรดไอทะเลเหมือนเดิมนะครับครับในส่วนของตัว Outdoor นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง Accessory อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับอย่างที่เราเห็นก็คือหน้าตาครับยังคงหน้าตาเดิมนะครับแต่ด้านหลังนะครับด้านหลังที่เราเคยแถมท่อนะครับท่อ สี่ เมตรยังคงเหมือนเดิมนะครับแต่ในปี สองพันยี่สิบ นะครับทาง มาเวล นะครับเราได้นำชุดติดตั้งที่เคยอยู่ด้านล่างนี้นะครับซึ่งเป็นชุด flare nut นะครับมาบานให้ที่ปลายท่อแล้วนะครับทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งเราก็จะบานมาให้นะครับทั้ง ท่อเล็กและท่อใหญ่นะครับ นะครับ ในส่วนของ ฟินนะครับฟินยังคงเป็น Golden Fin เหมือนเดิม นะครับด้านหลังนะครับ ยังคงเป็น Golden Fin นะครับซึ่งเป็น ฟินสีทองนะครับแล้วก็ยังเป็นคอยทองแดงเหมือนเดิมนะครับซึ่ง Golden Fin นะครับคุณสมบัติก็คือป้องกันการกัดกร่อนของไอกรดไอทะเลได้อย่างดีนะครับเราจึงมั่นใจรับประกันแผงคอยนานถึงห้าปีนะครับบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าแอร์ตัวไหนเป็นแอร์ปี สองพันยี่สิบ แอร์ตัวไหนเป็นแอร์ปีเก่านะครับซึ่งเราสามารถสังเกตได้ตรง serial number นะครับตรงที่บาร์โค้ดนะครับแล้วก็ name plate นะครับซึ่งจะระบุ นะครับเดือนที่ผลิตและปีที่ผลิตนะครับซึ่งถ้าเป็นแอร์ในปี สองพันยี่สิบ นะครับจะระบุเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับในเดือนสามนะครับซึ่งแอร์เดือนสามของปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะเป็นแอร์ล็อตใหม่ของปี สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งถ้าเป็นปีเก่านะครับจะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับดูได้ไม่ยากนะครับสำหรับผู้ที่สนใจวิธีการใช้งาน แอร์ มาเวล นะครับและข้อมูลผลิตภัณฑ์ของ แอร์ มาเวล นะครับสามารถเข้ารับชมได้ที่ช่อง YouTube Channel นะครับ Marvel Air Thailand แอร์ มาเวล ใครๆก็เย็นได้